Bell Edward Bell เอ ไอ พี Bell System Sensor นะครับ ถ้าตัว Bell ของเรานะครับ ต่างยี่ห้อ แล้วใช้ตัว End of Line เนี่ย ค่าเดิมค่าเดียวกันเนี่ย มันจะทำงานได้ไหมนะครับ อ่า ตอนนี้ Bell ดังทั้งสองตัวเลยนะครับ Bell ดังทั้งสองตัวเลย อ่า ใช้ได้นะครับ ก็นี่คือเป็นการต่อพ่วงให้ดูนะครับ ว่าถ้าเอา Bell พ่วงกันใช้ End of Line ตัวเดียวแบบนี้นะครับ Bell Edward Bell เอ ไอ พี Bell System Sensor นะครับ สังเกตสายเส้นสีดำนะนะครับดำเป็นเส้นลบนะครับ ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นฝั่งบวกนะครับ ต่อเข้ามา และนี่คือตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ เราก็มี End of Line นะครับ สี่จุดเจ็ด เค อยู่ที่นี่เลยนะครับ เอาเราลองมาดูซินะครับ ตอนนี้เราเห็นว่าตัวหน้าตู้ไม่มี trouble ขึ้น แปลว่าใช้ได้นะครับ
กินขา
ลองดูมันเป็นได้หมดปิดไฟก่อนแล้วอะไรลองไล่หาดู ลองอะไรหาดู
โซนเราใช้ได้ ลองดูเลยครับ อ่า ตอนนี้นะครับ Bell ดังสามตัวเลย สามตัวนี้ดังไปเลย สะใจชัดเจนไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการทดลองให้เห็นว่า Bell ต่างยี่ห้อนะครับ อยู่ในโซนร่วมกันได้นะครับ ซึ่งได้กี่ตัวต้องไปดูข้อ limit นะครับของยี่ห้อนั้นๆนะครับ ว่า Bell หนึ่งโซนนะครับ ใช้ได้กี่ตัว แต่นี่คือพิสูจน์ให้ดูว่าต่างยี่ห้อใช้ร่วมกันได้ ขอแค่เพียง End of Line เป็นค่าที่ตรงกับตู้ที่ต้องการนะครับ